เดี๋ยวเรามาลองดูโฆษณานี้นะคะ เป็นโฆษณาจากเกม Mafia City นะคะ ที่มันชอบเด้งขึ้นมาบ่อยๆนะคะโอ้ขี่มอไซค์แล้วปาดเหงื่อไปหนึ่งทีนะคะ รถโยกหล่นล้มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเลเวล 35 เป็นบอสนะคะ เข้ามาจับก็ถามว่าเราต้องการที่จะเข้าร่วม clan กับเขาไหมคะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะ มีให้เราเลือกว่าตกลงหรือว่าปฏิเสธไปนะคะ เราเลือกที่จะตกลงอุ้ยตกลงปุ๊บเวล3ขึ้นมาทีโอ้โหกลางกล้ามใหญ่ โอ้โห อันนี้เป็นการแบบเกทับเลยนะเนี่ย แล้วโอ้โห รถถังมาจอดที่จอดรถจอดได้ยังไงกัน อันนี้ก็คือ โอ้ จิกโกนะ จ่ายเงินให้ไปไล่ไอ้เจ้าเลเวล30เนี่ยโอ้โห แล้วยามก็ไล่เลเวล1มาสวมแทน รับแก้วไป1แก้วอยู่ดีก็เวล60นะคะ เป็นไงล่ะ เต้นจัมบะโชว์ไปหนึ่งที มันก็จะเป็นโฆษณา feel ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็คือแบบว่าเลเวลน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆ จนเวล60 เวล30 เราก็จะได้ทำอะไรที่มันแบบว่ายิ่งใหญ่มากๆขึ้นนะคะ คือโฆษณาเกมมันค่อนข้างที่จะแบบว่าชักชวนเราพอสมควรเลยนะคะ เพราะนั้นเราจะทำการลองโหลดมาดูนะคะ ว่ามันจะเป็นเหมือนในโฆษณาหรือเปล่านะทุกคน เมื่อกี้ชื่อเกมว่า Mafia City นะขึ้นมาแรกเลย Mafia City นะคะ อันนี้ก็คือเกมกลยุทธ์มาเฟียต่อสู้กับผู้เล่นทั่วโลกนะคะ กลายเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกมาเฟียนะคะ เกมมือถือแนวกลยุทธ์มาเฟียนะร่วมต่อสู้ฝ่าฟันกับผู้เล่นทั่วโลกนะคะพิมพ์ซ้ำทำไมก็ไม่เข้าใจนะคะ ผู้ชนะที่มีทั้งความกล้าและความเฉลียวฉลาดแบบคุณ ถึงจะสามารถเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้นะคะแสดงว่าโดยรวมแล้วเกมนี้น่าจะมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันนะคะ โดนโฆษณาหลอกให้โหลดมาเล่น ว่าเล่นตามกำหนดแล้วจะได้คะแนนไปแอปนั้น เกมถึงจะไม่ตรงปกแต่ก็สนุกมากเหมาะกับสายเติมโดยเฉพาะ คนที่จะเล่นเกมนี้ต้องศึกษาให้ดี และถ้าไม่เข้าใจวิธีการเล่นก็คุยกับทีมงาน ส่วนตัวคือชอบมากมีหลากหลายสาวสวยในคฤหาสน์ กิจกรรมตีเฮเบอร์เกอร์ กิจกรรมตีเฮเบอร์เกอร์ยักษ์คืออะไรวะ เดี๋ยวเราลองโหลดมาดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่เห็นโฆษณา Mafia City นะคะขึ้นมาเยอะมากแต่แบบว่าอยากรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะโอเคโหเปิดภาพเกมมาก็แบบ epic แล้วนะคะ epic เลยนะว้าว ภาพกราฟิกแบบรถลอยโอ้โหสไลด์รถมาอย่างนี้ลงจากรถมาเรียบร้อย ปึ้ง เฮ้ยบอสว่ะ ไม่ได้กลับมาสนานทำไมสภาพเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย เดินเข้าไปแล้วนะคะ โอ้โหผู้สาวบอวิ่งมา อุ้ยเจนนิเฟอร์พี่เจนนิเฟอร์นะคะเป็นคุณจริงๆด้วย ในที่สุดคุณก็กลับมา หลังจากที่พี่ชายของคุณโดนลอบฆ่าไป เมืองนี้ก็ตกอยู่ในความวุ่นวายและไม่สงบสุข ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน เดิมทีฉันหวังว่าจะได้เห็นไอ้ฆาตกรชั่วถูกแขวนคอประจานซะอีก ไม่คิดเลยว่าจะกลับมาแล้วต้องมาพบกับความวุ่นวายแบบนี้ เจนนิเฟอร์นะคะบอกว่ายิ่งไปกว่านั้นนะ ตอนนี้พวกแก๊งมาเฟียกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็เริ่มคุกคามพวกเราแล้ว เหตุผลหลักๆก็เพราะพวกเราขาดบอสไง แล้วทำไมพวกเธอยังไม่ยอมเลือกบอสคนใหม่มาดำรงตำแหน่งล่ะ พูดไปแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ แต่ในพินัยกรรมของพี่ชายคุณนะระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่าผู้สืบทอดคนต่อไปอ่ะก็คือคุณนะเรานะคะเป็นบอสนะคะ ชื่อก็บ่งบอกเลยว่าชื่อบอส บ้านะ ฉันเป็นบอสให้พวกเธอไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกมาเฟียเลย แล้วจะให้ฉันไปชี้นะ แต่ชี้แนะทุยแล้วจะให้ฉันไปชี้นำใครได้ล่ะ วางใจเธอ ฉันและทุกคนจะคอยสนับสนุนคุณเองนะคะ เอาใครวะเนี่ย โอ้โห เดิน3ก้าวมาถึงนะคะ โอ้โห ก้าวโคตรยาว ลุงทอมนะคะ โคตรเท่ อุ๊ย เรดาร์ดัง โอ้โห จรวด missile มันลอยไกลกว่านั้นไม่ใช่เหรอ คนยิงอยู่นี่ โอ้มัสแตงลูกพ่อเขาเป็นคนทำกัน นี่ต้องเป็นฝีมือของเจ้ามาโลนและอิริก้าแน่ๆ อิริก้าคือลูกน้องคนสนิทของมาโลน แล้วก็เป็นคนที่ยิงพี่ชายของคุณเหมือนกัน อ๋อ ไอ้เจ้ามาโลน โอเค มาโลด เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิด คุณพ่อกับลุงมาโลนเป็นเพื่อนรักกันไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเขาถึงได้หักหลังพวกเราแบบนี้ ด่าหน้ากันเข้ามาให้หมด ฉันจะสั่งสอนมันเอง เอ้า ไหนบอกว่าไม่รู้เรื่องมาเฟียไงวะ โอเค ได้เล่นแล้วนะคะ เราต้องสร้างจุดรวมพลนักซิ่งนะคะ เป็นที่สำหรับฝึกนักซิ่งนะคะ โอ้โห แต่ศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้ว เราจะสร้างตอนนี้เลยเหรอ ทันไหมเนี่ย จิ้มไปหนึ่งทีนะคะ ฝึกฝน เป็นไงคะ ใครวะเนี่ย KD นะคะ เป็นหัวหน้านักซิ่งนะ KD แล้วฝึกฝนนะคะ เรียบร้อย ได้นักซิ่งมาหนึ่ง โอ้โห กราฟิกอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ความ make sense ไม่มีเลย โอ้มึงสร้างเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะการตีกัน พวกเราจะไม่ยอมแพ้หรือก้มหัวให้พวกแกเด็ดขาด อ๋อ คนนี้คือมาโลน คนนี้ฆ่าพี่ชายเรานะคะ ไหนๆแกก็ไม่มีผู้นำแล้ว เพราะงั้นยอมทำงานให้กับฉันเถอะนะ เลิกหัวรั้น ตอนนี้ฉันคือผู้นำ สถาบันตัวเองเป็นผู้นำเรียบร้อยแล้วนะคะ เลย บุ้มบุ้มบัมบุ้มบัม โอ้โห กราฟิกอลังการ หากราฟิกที่แบบว่า real ที่สุดไม่มีอีกแล้ว ดูท่ายิงของพวกเขานะ ถอยแล้วนะ ฝั่งนู้น แล้วเรายังขับตามไปอยู่เหรอ โอ้โห ท่ายกปืนทุกคนคือแบบว่า มันเป็นความแค้นนะ ฆ่าพี่ชายเรา ขอบใจมากนะเจนนิเฟอร์ ฉันจะสืบทอดเจตนารมณ์ของพี่เอง และฉันจะต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้นะ ตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่ เลเวล1นะคะ ฝึกผู้ก่อการร้ายที่มีระดับมากกว่าหรือเท่ากับที1 10 คน โอ้โห 10 คนเลยเหรอ มีด้วย เยอะจัง โอ้โหย ไดอาน่า เป็นนางแบบนะ อุ๊ยยืนรออยู่ตรงสระน้ำแล้ว เพิ่มค่าความสนิทสาวสวยเพื่อปลดล็อก skill ที่สำคัญต่างๆ ไปดูกันซิหน่อยซิว่ามีสาวสวยคนไหนเพิ่มความเสน่ห์ได้บ้างนะคะ คุณต้องหาแก้วในเพชรให้เจอ แก้วในเพชร เพชรในแก้วนะคะ อ๋อ โอ้โห บอส คุณรู้ไหมว่าเพชรอยู่ไหน คลิกที่แก้วสิ ฉันจะรู้ไหมเนี่ย เดาแล้วกัน เฮ้ย ถูกเฉย โอ้โห อันนี้น่าเลย เฮ้ย คอมโบ3เป็นไงล่ะ วิชามั่วนะคะ วิชาเดา อันนี้คือเกมที่ใจความหลักๆที่ให้เราเล่นเหรอ อ้าว ยังเจอกันอยู่อีก คอมโบ4นะ ค่าสนิทบวก24อ่ะ ให้มีให้เดทด้วยว่ะ อันนี้คือเดทกับไดนา เดท อ้าว ก็เล่นแก้วเหมือนเดิมนึกว่ามันต่างกับเมื่อกี้ตรงไหนอะ สนุกจังเลย ตื่นเต้นจังเลย อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ละกัน ไม่มี นี่ไงไดอาน่า โอ้โห ดูการย่างก้าว ดูการย่างก้าวมาริมสระนะคะ แล้วก็ยืน เราซูมได้ไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอด เป็นอะไรลูก คุยกับใครลูก เราต้องอัปเกรดคฤหาสน์เป็นเลเวล2อ๋อ รับไปแล้ว สร้างศูนย์ลงทุน โห เราจะเป็นมาเฟียอันดับ1นะทุกคน ตอนนี้ โอ้โห นม ฉันคือผู้ให้คำแนะนำการลงทุนสิ่งสำคัญคือตระกูลเติบโตธุรกิจโอเคค่ะ เขาสอนให้เล่นอะไรก็จิ้มๆไปนะคะ นี่เราเป็นมาเฟียหรือเราเป็นอะไรเนี่ย สามารถพิมพ์ธนบัตรเองได้ด้วย อะไรกันครับเนี่ย อัปเกรดได้ด้วยนะคะ เป็นไงล่ะ พิมพ์เงินใช้เองได้ สุดยอดปะล่ะ แกเป็นใครกัน อ๋อ พวกนี้อันธพาลนอกเมืองนะคะ ปากดีขนาดนี้จะลองชิมหมัดฉันสักหน่อยไหมล่ะ เอาไหนสร้างอะ อ๋อ โดนไล่ว่ะ โดนไล่ที่วิ่งออกไปเลย อ๋อ อัปเกรดรั้วกำแพงด้วย โอ้โห เกมสร้างเมืองปะเนี่ย เมื่อไหร่เราจะได้สู้อะ เอ้ย นี่อะไรอะ เฮ้ย ทีหนึ่งนะ ทีหนึ่งคือ tier 1ปะ คลาส1อะไรเงี้ย เราสามารถโจมตีเขาได้เลยไหมคะ โอ้ คนเป็นยังไง เป็นยังไง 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 ยังไง ยังไง จอแตกไปดิ อุ้ย ไข่มันใหญ่กว่าบ้าน เดินไปแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่กว่าโรงพยาบาล โคตรเก่ง ประมาณนี้แหละ ก็คือเป็นเกมสร้างเมืองนะคะ อัปเกรดฐานทัพของเราให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ ซึ่งเลเวลเราก็จะสูงขึ้นตาม เราสามารถที่จะอัปเกรดแล้วก็มีลูกเล่นอย่างอื่น อย่างเช่นเอคาสิโนนะคะ สร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นนะคะ ทัพอัปเกรดให้เราแข็งแกร่ง แล้วก็ไปตีบ้านคนอื่นนะคะ ไปยึดครองแล้วก็เข้าสโมสรร่วมแก๊งมาเฟียกับคนอื่นได้นะคะ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ มันก็น่าจะถูกใจคนที่ชอบเกมแนวสร้างเมืองอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งน่าจะถูกจริตหลายๆคนเลย มีลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วย มี story ด้วยนะคะ โอ้โห ถึงแม้ว่าจะทำไม่เหมือนตามที่โฆษณาไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แนวประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกับยี่ได้นะคะ ถ้าเกิดอยากแบบเอ้ย มีเกมนี้อยากให้ลองโหลดมาเล่นบ้างนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับยี่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ